ที่หนองน้ำใกล้ชายป่าแห่งหนึ่ง เคยเป็นหนองน้ำที่อุดมสมบูรณ์ มีสัตว์น้ำจำพวกปูปลากุ้งหอยเต่าตะภาพน้ำอาศัยอยู่มากมาย ต่อมามนุษย์ได้จับกินสัตว์เหล่านั้นแทบหมดเกลี้ยง โดยเฉพาะในฤดูแล้งที่น้ำแห้งขอด ปลาที่ตัวใหญ่ๆถูกพวกมนุษย์ระดมกำลังกันมาซอกค้นเอาไปจนหมดเหลืออยู่แต่ปลาช่อนเฒ่าตัวหนึ่งที่อาศัยปัญญาอันเฉียบแหลม หลบหลีกแหและสวิงเอาชีวิตรอดอยู่ได้ ไม่เพียงแต่สัตว์น้ำเท่านั้นที่ถูกพวกมนุษย์จับเอาไปกินจนหมดเกลี้ยง แม้แต่สัตว์บกจำพวกกระรอก กระแตกระต่าย นกหนู ที่อาศัยในป่าละเมาะใกล้หนองน้ำ และพากันลงมากินน้ำในหนองก็ถูกพวกมนุษย์แอบดักล่าเอาชีวิตไม่มีเหลือ นอกจากกระต่ายเจ้าปัญญาเพียงตัวเดียวที่สามารถหลบหลีกเอาชีวิตรอดอยู่ได้ ทุกๆเช้ากระต่ายหนุ่มตัวนี้จะออกจากป่ามากินน้ำในหนอง พร้อมกับถามข่าวพวกสัตว์ในหนองว่าใครมีชีวิตรอดอยู่บ้าง หรือใครถูกมนุษย์จับไปกินแล้วบ้างนอกจากปลาซิวผอมๆกับกุ้งฝอยเดนตายสองสามตัวแล้ว ในหนองน้ำแห่งนี้ก็มีเพียงตัวข้าตัวเดียวเท่านั้นแหละที่รอดชีวิตอยู่ได้ ปลาช่อนเฒ่าบอกกระต่ายด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย โอ้ ช่างร้ายกาจอะไรอย่างนี้ พวกมนุษย์ช่างใจคอโหดร้ายเสียนี่กระไรรู้ไหม เพื่อนๆของข้าก็ถูกจับหมดไม่มีเหลือ เหลืออยู่แต่ข้าตัวเดียวเท่านั้นแหละที่อยู่ในป่าละเมาะแห่งนี้ได้ ข้าจะย้ายเข้าไปในป่าใหญ่เหมือนกัน แต่ยังอาลัยถิ่นนี้อยู่ จึงอาศัยปัญญาหลบหลีกไปวันๆเท่านั้นแหละ ขณะที่ปลาช่อนกับกระต่ายคุยกันอยู่นั้น มีกระทาชายนายหนึ่งหาสัตว์ที่หลงเหลือเพื่อเอาไปทำอาหารเย็น ได้ยินสัตว์ทั้งสองคุยกันจึงเข้าบังพุ่มไม้แล้วแอบฟังอยู่เงียบๆ นั่นนะสิ พวกมนุษย์ช่างใจร้าย ไร้ความเมตตา จะไม่เหลือพวกเราไว้ให้ออกลูกออกหลานสืบเชื้อสายเผ่าพันธุ์เลยหรืออย่างไร มีอยู่เท่าไหร่ก็จะเอาให้หมดเลยต่อไปไม่เหลือสัตว์ให้พวกเขาจับกินอีกแล้ว ตัวข้าเองก็อาศัยปัญญาเอาชีวิตรอดให้ถึงฤดูฝน ที่มีน้ำเต็มหนองขึ้นมาเท่านั้น ก็จะวางไข่ออกลูกออกหลาน ข้าก็อยากหนีไปอยู่ตามแม่น้ำเหมือนกัน แต่ไม่รู้จะไปได้อย่างไร เจ้าเก่งจริงๆที่เอาตัวรอดอยู่ได้ ข้าเองหากไม่มีปัญญาก็คงอยู่ไม่ได้ถึงวันนี้หรอก นี่มันเป็นความลับเฉพาะของตัวข้านะ แต่ข้าจะเปิดเผยให้เจ้ารู้ เวลาพวกมนุษย์มาทางชายป่า ข้าก็จะหลบไปอยู่ทางโน้น พอเขาแห่ไปทางโน้น ข้าก็จะหลบมาทางนี้ เท่านี้เอง พวกเขาก็หาข้าไม่พบหรอก ข้าก็เช่นกันแหละกระต่ายเอ้ย เวลาพวกเขาพากันลงสวิงลงแหทางหัวหนอง ข้าก็หลบไปอยู่ทางท้ายหนอง เวลาเขาไปอยู่ทางท้ายหนอง ข้าก็หลบมาหัวหนอง อาศัยการหลบหลีกไปมาอย่างนี้ จึงเอาชีวิตรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ การปรับทุกข์และเผยความลับสู่กันฟังของสัตว์ทั้งสอง เท่ากับเป็นการนำภัยมาสู่ตน โบราณว่าความลับหากรู้ถึงคนที่สองแล้ว ความลับนั้นก็จะไม่เป็นความลับอีกต่อไป ชายคนที่แอบฟังอยู่หลังพุ่มไม้ ได้ยินเรื่องทั้งหมดแล้ว ก็วิ่งแจ้นกลับไปบอกพวกพี่น้องป้องปลายทั้งหลายแหล่ แห่กันออกมา ทั้งแหสวิงตาข่ายบ่วงแล้ว แบกหามกันออกมา ราวกับจะไปแห่ขบวนในงานมหกรรมล่าสัตว์อย่างนั้นแหละ ลงจับเอาเจ้าปลาช่อนเฒ่าในหนองน้ำก่อน ข้าเห็นมันตัวโตเท่าต้นขา หากว่าจับได้คงอิ่มไปหลายวัน เสร็จแล้วค่อยขึ้นมาบนบกจับไอ้เจ้ากระต่ายขาวเจ้าปัญญาตัวเก่งนั่นอีก ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเขาก็วางตาข่ายบ่วงแล้วสำหรับล่าสัตว์ป่าไว้ก่อน ถือแหสวิงสุ่มแห่กันลงไปในหนอง แบ่งกันออกเป็นสองพวก กระจายกันอยู่ทั้งหัวหนองและท้ายหนอง เจ้าปลาช่อนเฒ่าไม่มีทางหลบหลีกไปไหนอีกแล้ว ในที่สุดก็ถูกแหหว่านลงมาครอบตัวไว้หมดอิสรภาพ ถูกจับได้อย่างง่ายดาย ชโย ชโย จับได้แล้ว โอ้โห ตัวโตจริงๆด้วย สงสัยไข่มันจะเต็มท้องเลย เฮ้ย อร่อยแน่ละเย็นนี้ ชโย เจ้าปลาช่อนที่น่าสงสาร ถูกโยนลงไปดิ้นขลุกขลักอยู่ในข้องเสียแล้ว เย็นนี้คงไม่แคล้วลงหม้อแกง อุตส่าห์ใช้ปัญญาพาชีวิตรอดพ้นจากอันตรายมานาน กลับต้องมาเสียท่า นี่เป็นเพราะความลับของตนไม่เป็นความลับอยู่อีกนั่นเอง ปิดฝาข้องแน่นหนาแล้ว มนุษย์นักล่าทั้งหลายก็แบ่งกำลังกันออกเป็นสองพวกอีก วางตาข่ายบ่วงแล้วไว้ทางชายป่าริมหนอง ถือมีดพราหน้าไม้ไปไล่ล่าทางป่าอีกด้าน ส่งเสียงเอะอะลงเล้ง ตีต้นไม้ต้นไร่เสียงโคมครามพัวเพี้ย จนกระต่ายหนุ่มอยู่ไม่ได้ต้องวิ่งออกมาจากที่ซ่อน หลบไปทางหนองน้ำก็ติดบ่วงที่เขาดักไว้ หมดทางดิ้นรน ในที่สุดก็ถูกตะครุบตัวไว้อย่างง่ายดาย ได้สัตว์ทั้งสองมาแล้ว พวกเขาก็ร้องชัยโยโห่ร้อง แบกข้องอุ้มกระต่ายกลับสู่บ้าน อันเป็นบ้านของชาวไร่ ปลูกอยู่ไม่ไกลจากแม่น้ำใหญ่มากนัก ปลาช่อนมองเห็นแม่น้ำแล้วใจชื้นขึ้นมาทันที สมองเจ้าปัญญาของมันเริ่มคิดแผนการ เป็นยังไงบ้างเพื่อน กระต่ายแง้มเปลือกตาขึ้นมากระซิบถาม แม้จะเหน็ดเหนื่อยและหวาดกลัว แต่มันก็ยังไม่สิ้นความหวัง ข้าได้แต่ภาวนาให้มีปาฏิหาริย์ช่วยให้ชีวิตของเราสองรอดได้เท่านั้นแหละ ปลาช่อนเฒ่าตอบอย่างปลงปลง จะไม่มีปาฏิหาริย์หรอกนอกจากเราจะช่วยตัวเอง แม้จะเหน็ดเหนื่อยจากการวิ่งหนีสุดชีวิต แต่กระต่ายหนุ่มก็ยังไม่ทดท้อ มันหมอบนิ่งมองดูพวกมนุษย์อย่างใช้ความคิด มนุษย์พวกนี้ตัวโตและงุ่มง่าม เดินด้วยสองขา หากให้วิ่งแข่งกับกระต่ายแข็งแรงอย่างเราแล้ว ไม่มีทางวิ่งทันกระต่ายได้เลย ดังนั้นกระต่ายหนุ่มเจ้าปัญญาจึงกระซิบบอกสหายปลาช่อนว่า พวกเราจะต้องแกล้งทำเป็นตายนะ เมื่อเขานำเราไปถึงไหนวางไว้ที่ไหน เราก็ทำเป็นตายไว้ก่อน ดังนั้นเมื่อพวกมนุษย์นำสัตว์ทั้งสองไปถึงบ้าน จึงเห็นนอนตัวแข็งทื่อไม่หายใจ ไม่กระดุกกระดิก ราวกับว่าตายแล้วจริงๆ โถ นึกว่าจะเก่งสักแค่ไหน อุตส่าห์ใช้เล่ห์กระเท่หลอกล่อ หลบหลีกอยู่ได้ตั้งนาน พอถูกเราจับได้จริงๆ กลับใจเสาะพากันกลั้นใจตายง่ายๆเท่านั้นเอง มนุษย์คนหนึ่งบ่นชี้ให้สหายดูสัตว์ทั้งสอง พลางยิ้มเยาะ ปลาช่อนจึงถูกวางทิ้งไว้นอกชานบ้าน เพื่อรอเวลาชำแหละแล่เนื้อออกต้มแกงต่อไป ส่วนกระต่ายนั้นเป็นสัตว์มีขน จะต้องทำการเผาไฟเอาขนออกให้หมดก่อน จึงจะทำการชำแหละต่อไปได้ ร่างของเจ้ากระต่ายจึงถูกโยนเข้าไปในครัวใกล้ๆเตาไฟ ขณะที่เจ้าของบ้านเตรียมจะติดไฟ ปลาช่อนถูกทิ้งไว้ที่นอกชาน จึงได้โอกาสดิ้นขลุกขลักแล้วตกลงไปในขี้ซีกใต้ถุนบ้าน เฮ้ย ปลามันตกลงไปในขี้ซีกแล้ว เอาวางยังไงเหรอวะ ลงไปเก็บมาล้างเร็ว น้ำขี้ซีกมันสกปรกจะตาย เอาไปล้างดีๆนะ ในแม่น้ำโน่นเลยนะ เจ้าของบ้านสั่งลูก เด็กชายจึงควานมือไปจับเอาปลาช่อนจากดินโคลนเละๆใต้ถุนบ้าน ด้วยความรู้สึกขยะแขยง ตัวปลาเปิดเลอะเทอะส่งกลิ่นเหม็นคลุ้ง จับปลาได้แล้วจึงวิ่งแจ้นไปที่ท่าน้ำ แม่น้ำใหญ่คือความหวังของปลาช่อนอยู่แล้ว พอเด็กพามาถึงยังไม่ทันได้ล้างด้วยซ้ำ ปลาช่อนเฒ่าก็ดิ้นหลุดออกจากมือ ว่ายน้ำหนีไปลิบๆ สุดปัญญาที่เด็กคนนั้นจะตามงมเอาไว้ได้ ปลาช่อนจึงรอดชีวิตได้อีกครั้ง ส่วนกระต่ายยังนอนนิ่งเฝ้าดูเหตุการณ์อยู่อย่างใจเย็น ได้ยินว่าปลาช่อนตกลงใต้ถุนบ้านก็นึกรู้ทันทีว่าปลาช่อนเริ่มแผนการเอาชีวิตรอดแล้ว เมื่อเห็นไฟติดเป็นเปลวขึ้นเพื่อที่จะเผากระต่าย มันจึงนึกแค้นอยู่ในใจ มนุษย์พวกนี้มันช่างใจร้ายนัก ไฟที่เขาจุดขึ้นมานี้ควรทำให้เขาเจ็บปวดถึงจะถูก ทันใดนั้นกระต่ายที่นอนตัวแข็งทื่ออยู่แต่แรก กลับกระโดดลุกขึ้นวิ่งไปแอบอยู่ข้างหม้อนึ่ง เอาเฮ้ย กระต่ายมันวิ่งได้ เร็ว มาจับมันเร็วเข้า ไอ้กระต่ายบ้านี่มันแกล้งทำเป็นตายนี่หว่า เอาค้อนมาเร็ว เสียงตะโกนบอกกันดังลั่นด้วยความโมโหราวกับว่ากระต่ายทำความผิดมหันต์ชีวิตของผู้อื่นช่างไม่มีความหมายเลยในความรู้สึกของพวกเขา จึงตะโกนบอกกันเอะอะล้งเล้ง มีดค้อนท่อนไม้ ถูกหามาฟาดฟัน ราวกับว่าหากกระต่ายไม่ตาย พวกเขาก็จะตายแทนทั้งหมดอย่างนั้นแหละ โพละ ใครคนหนึ่งใช้ค้อนฟาดลงไปสุดแรงเกิด ถูกหม้อนึ่งแตกดังโพละ แต่เจ้ากระต่ายแสนเปลี่ยวกลับวิ่งหนีไปหลบอยู่ข้างไหปลาร้า ไปโน่นแล้ว มันไปโน่นแล้ว เสียงตะโกนบอกกัน ทันใดนั้นไม้ท่อนโตก็หวดโครมลงไหปลาร้าอย่างแรง เปรี้ยง เสียงไหปลาร้าแตก ปลาร้าในไหไหลออกมาเลอะเทอะ ส่งกลิ่นคลุ้งไปทางบ้าน เพิ่มความโมโหโกรธาให้พวกนักล่าชีวิตกระต่ายเป็นหลายเท่า เฮ้ยเฮ้ยมันมาทางนี้แล้ว ใครคนหนึ่งถลกสรงอยู่ไหวๆ เมื่อเห็นกระต่ายลอดใต้หว่างขาไปวิบวิบ ทันใดนั้นไม้ท่อนยาวก็หวดโพละเข้าหว่างขา เจ้าของร้องลั่นแล้วลงนอนชักดิ้นชักงออยู่ตรงนั้นเอง คลื่น ใครอีกคนถีบหิ้งวางถ้วยชามล้มลง เมื่อมองเห็นเจ้ากระต่ายวิ่งเข้าไปหลบอยู่ข้างล่าง กระด้งกระเบียงกระบุงกระตา ล้มโครมคลามระเนระนาด เกิดโกลาหลกันทั้งบ้าน หม้อข้าวหม้อแกง ถ้วยชามรามไหหล่นแตกเปรี้ยงปร้าง กระต่ายเวรเอ้ย โอ้ยขาข้าหักแล้ว เสียงด่าเสียงบ่นเสียงร้องครวญคราง ดังระงมไปทั่วบ้าน แต่ยังไม่สาใจเจ้ากระต่าย สำหรับคนใจไม้ไส้ระกำอย่างพวกนี้ ควรได้รับบทเรียนมากกว่านี้ มันจึงกระโดดไปที่กองไฟ ใช้ขายันดุ้นฟืนที่กำลังติดไฟแดงโร่ กระเด็นไปตกกองขี้ไต้ ซึ่งเป็นเชื้อไฟอย่างดี ไฟติดพรึบลุกวาบวาบขึ้นทันที แย่แล้ว แย่แล้ว ไฟไหม้ ไฟไหม้ ผู้คนร้องตะโกนบอกกันเอะอะ บ้านที่มุงด้วยหญ้าคา มีฝาแถบตอง เป็นฝาผนัง เป็นเชื้อไฟอย่างดีอยู่แล้ว ไฟจึงลุกลามไปอย่างรวดเร็ว เสื้อผ้าเสื่อสาดหมอนที่นอน ถูกไฟไหม้วอดวายเสียหาย ลาก่อนนะ กระต่ายหนุ่มร้องสั่ง พลางกระโดดหนีเข้าไปในป่าลึก พวกมนุษย์มัวโกลาหลอยู่กับการช่วยกันดับไฟ จึงไม่มีใครสนใจติดตามเจ้ากระต่ายจอมเจ้าเล่ห์อีกแล้ว มันจึงหนีเข้าไปอาศัยอยู่ในป่าใหญ่อย่างมีความสุข